Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยายเรื่องนี้กันเลย วันดีวิทยานะครับผมแต่งโดยนนทกรแล้วก็ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Deep ครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองหาอ่านกันเรื่องนี้สนุกมากนะครับ น่ารักมากจริงๆมีเล่มต่อด้วยเป็นวันศุกร์วิทยานะครับ ก็เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปลองหาอ่านกันก็แนะนำให้ไปจิ้มมานะครับ เพราะเรื่องนี้น่ารักมากคือแบบนิยาย feel good ที่แท้ true ไม่มีดราม่าเลย <laughs> เอาเป็น feel good ละกันเนาะเขาก็จะมีปมของเรื่องแหละเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่ได้ดราม่านะครับแล้วก็น่ารักมากคือเรื่องแบบดีดีมากจริงเรื่องนี้นายเอกอายุมากกว่าพระเอกนะครับก็กินเด็กแล้วเป็นอมตะอีกแล้วแถมพระเอกน้องยอยักษ์ของเราเป็นนักมวยด้วยกล้ามแน่นใช่คือแบบดีมากจริงๆนะครับคืออยากจะให้ไปหาอ่านกันเพราะว่ามันน่ารักมากจริงๆอย่างที่เห็นนะครับว่าเขาตีพิมพ์กับ Deep เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามารีวิวให้ฟังเฉยๆนะครับผม spoil ไม่ได้จริงๆตัวเนื้อเรื่องก็อย่างที่บอกครับว่านายเอกของเราจะอายุมากกว่าพระเอกก็คือน้องยอยักษ์เป็นนักมวยนะครับน้องยอยักษ์เรียนอยู่ปีสามคณะวิทย์กีฬาเนื้อเรื่องมันจะเริ่มต้นที่นายเอกของเราก็คือวันดีตามชื่อนะครับวันดีเป็นหมออายุยี่สิบเก้าแล้วก็คือทำงานเป็นหมอตั้งแต่เรียนมาวันดีก็ชอบรุ่นพี่คนนึงที่เรียนมาด้วยกันทำงานอยู่ที่เดียวกันเจอกันที่โรงพยาบาลบ่อยๆก็วันดีก็รู้สึกเก็บสะสมความชอบมาเรื่อยๆจนวันเนี้ยเริ่มต้นของเนื้อเรื่องเนี้ยวันดีก็เลยตัดสินใจว่าจะบอกชอบก็ไปบอกชอบกับรุ่นพี่คนนี้แล้วรุ่นพี่เขาก็บอกว่าเออแต่ว่าเห็นวันดีเป็นแค่พี่น้องนะคือเป็นคนกักแบบจริงจังมากครับรุ่นพี่คนนี้แย่แย่มากก็เลยบอกกับวันดีว่าแบบอืมพี่เห็นวันดีเป็นแค่พี่น้องนะวันดีก็เศร้าครับ hurt มากแล้วเขาก็บอกว่าที่เห็นวันดีเป็นพี่น้องเพราะว่าวันดีเป็นคนดีเกินไปวันดีก็เอ้าไหนเมื่อก่อนตอนสมัยนู้นเคยบอกว่าชอบคนดีไงวะวันดีก็เลยใจแตกครับโทรคุยกับเพื่อนสนิทบอกว่าไม่เอาละจะไม่เป็นคนดีแล้วแล้วก็ชวนเพื่อนไปกินเหล้าเลยครับก็เมามาเลยนะตัดมาที่น้องยอยักษ์ครับกำลังเดินกลับบ้านกับพี่ชายที่เปิดค่ายมวยแล้วก็แฟนของพี่ชายเนาะระหว่างกำลังเดินกลับบ้านก็คิดได้ว่าเออยังไม่ได้ซื้อเค้กไว้ในตู้เย็นเลยนี่นาก็เลยไปซื้อเค้กที่ร้านสะดวกซื้อครับปรากฏว่าที่ร้านสะดวกซื้อ <laughs> เจอวันดีที่เมาอยู่แล้ววันดีก็เห็นยอยักษ์ที่เป็นนักมวยก็จะมีรอยแผลคิ้วตรงคิ้วแตกก็รู้สึกว่าเออนี่แหละจะเอาเด็กอันธพาลนี่แหละมาเป็นผัวให้ได้เลย <laughs> อันนี้คือจริงจังมากเขาคิดแบบนี้จริงๆครับแล้วไม่ได้แบบใส่สีตีไข่นะก็เลยแบบเดินไปแล้วก็เห็นยอยักษ์วางของวันดีก็เลยหยิบถุงยางมาวางด้วย <laughs> เราก็บอกว่าคิดรวมเลยนะพนักงานก็ช็อกไปครับยอยักษ์ก็บอกเออคิดรวมไปเลยคือยอยักษ์ค่อนข้างเป็นนักรักในสมัยหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นนะเพราะว่ายอยักษ์ก็กำลังมีคนที่ชอบอยู่ครับแต่ว่ายอยักษ์เห็นวันดีเมาแล้วก็เมาแบบ เมาไม่รู้เรื่องรู้ราวก็เลยพาเดินไปส่งครับวันดีก็บอกว่าอยู่คอนโดนี้นะพาขึ้นห้องขึ้นห้องไปสรุปเขาได้กันละกันเนาะเขาก็ได้กันครับได้กันเสร็จปุ๊บตื่นมายอยักษ์ก็คือต้องออกไปแต่เช้าก็เลยออกไปก่อนแล้วก็ไปนั่งเครียดครับว่าแบบเฮ้ย คือเพิ่งรู้ว่าวันดีไม่เคยมาก่อนเลยแล้วก็คือตัวเองอะไปเปิดซิงเขาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาชวนมีอะไรด้วยคือเขาเมามากหรือว่าเขาอะชวนจริงหรือไม่จริงก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราต้องไปขอโทษเขาหรือเปล่านะ ก็เลยไปปรึกษาพี่ชายตัวเองพี่ชายก็บอกว่าเออไปขอโทษเขาด้วยนะยอยักษ์ก็เลยไปซื้อดอกไม้ครับแล้วก็มาขอโทษ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าเห็นป้ายชื่อป้ายชื่อหมอของวันดีก็เลยไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปขอโทษวันที่กำลังไปอ่ะวันดีกำลังอยู่กับรุ่นพี่คนนั้นนั่นแหละที่บอกชอบไปแล้วก็นางอ่ะเอาไปเมาส์ต่อด้วยนะว่าวันดีอ่ะมาบอกชอบตัวเองแต่ว่าตัวเองไม่ได้รับรักนู่นนี่นั่นคือคนเลวอ่ะคนเลวที่แท้ทรูวันดีกำลังทำหน้าไม่ถูกเลยครับเดี๋ยวยักษ์ก็เข้ามาพร้อมดอกไม้พอดีแล้วก็เอามาให้กับวันดีเขาบอกว่าจะขอโทษเรื่องเมื่อวานนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆแบบว่าทำกับวันดีวันดีก็เลยลากพายอยักษ์ออกมาเพิ่งเห็นว่าแผลของยอยักษ์กำลังเป็นแผลอยู่ก็เลยเย็บแผลให้ด้วยนะครับทีเนี้ยก็คิดว่า <laughs> วันดียังคิดว่ายอยักษ์เป็นอันธพาลอยู่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าขัดสนเงินทองอะไรก็บอกวันดีได้นะคือวันดีอะติดใจรสชาติการมีอะไรกับยอยักษ์มากๆครับก็คือยอยักษ์เขาค่อนข้างแซ่บแบบแซ่บสุดๆนะครับก็เลยเหมือนว่าเออเลี้ยงดูได้นะยอยักษ์ก็เอ๊ะคือไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าก็แนะนำตัวไปว่าชื่อนู่นนี่นั่นนะวันนี้ก็รู้สึกว่าเออนามสกุลคุ้นจังเลยพอน้องยอยักษ์จากไปวันนี้ก็รู้สึกว่าเออนามสกุลของยอยักษ์คุ้นจังเลยนะก็เลยไป search ดูปรากฏว่าเป็นน้องชายของเจ้าของค่ายมวยที่แบบดังมากใหญ่มากแล้วก็รวยมากนะครับวันนี้ก็เอ๊ะนี่เราไปจะขอเลี้ยงดูลูกหลานคนรวยหรือเปล่าเนี่ยเสร็จแล้วจากนั้นครับมันก็จะเป็นเหตุการณ์ว่าอ่ะวันดีก็รู้แล้วว่ายอยักษ์อยู่ที่ค่ายมวยนี้ก็เลยไปที่ค่ายมวยแล้วก็เจอกับยอยักษ์ก็เลยถามว่ามีสมัครคลาสเรียนไหมก็คืออยากจะได้เป็น friend with benefit กับน้องยอยักษ์แหละเพราะว่าน้องแซบไงแล้วก็ติดใจที่ได้แซบกับน้องก็คือซื้อคงซื้อคอร์สอะไรเรียนเรียบร้อยนะครับกับเรียนต่อยมวยนี่แหละจนกระทั่งยอยักษ์ก็บอกว่าแต่ว่ายอยักษ์อะไม่มีอะไรกับวันดีด้วยแล้วนะวันนั้นขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าจริงๆอะยอยักษ์จะไม่มีอะไรกับคนที่ไม่ใช่คนที่ตัวเองชอบคือตอนนี้ยอยักษ์กำลังชอบคนคนนึงอยู่แล้วก็คิดว่าจะหยุดเรื่องพวกนี้เพื่อคนคนนั้น วันดีก็อ่ะ fail ไปอีกรอบนึงครับเดินจากไป เหตุการณ์มันก็จะต่อกันเลยนะเพราะว่าวันต่อมายอยักษ์ก็ไปบอกชอบกับคนที่ตัวเองชอบที่เรียนอยู่ที่มหาลัยเดียวกันปีสามเหมือนกันนั่นแหละปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ชอบยอยักษ์นะยอยักษ์ก็เอ้า fail คนที่ยอยักษ์ชอบก็บอกว่าขอโทษนะที่ทำเหมือนแบบว่าให้ความหวังแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้ชอบยอยักษ์อะแล้วถ้ามันไม่ชอบมันก็คือไม่ชอบนะยอยักษ์ก็เอ้า ก็ fail ไปครับ เสร็จแล้วก็กลับมาใช่ไหมก็ fail fail แหละครับ จนถึงวันที่เรียน วันดีตอนแรกก็ยึกยักนะว่าแบบไม่อยากจะเรียนเท่าไหร่แต่ว่า พอได้เรียนกับยอยักษ์ก็คุยกันครับ แล้วเสร็จแล้วยอยักษ์ก็ถามว่าวันดียังอยากจะเป็น friend with benefit กันอยู่ไหมคือแบบได้กันแต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรมากกว่านั้นนะ วันดีก็อ่ะคืออะไรยังไงยอยักษ์ก็เลยบอกว่าเพิ่งอกหักมา แล้วก็อืม fail อ่ะ แต่ว่าก็ไม่อยากมีความรักใหม่ วันดีก็อ้าวถ้าเกิดว่าได้กันได้ก็โอเค เพราะว่าวันดีก็ไม่ได้อยากจะมีความรักใหม่เหมือนกันแค่ แค่ชอบที่จะได้กับน้องยอยักษ์นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นเรื่องอย่างเงี้ยแหละ ก็คืออ่ะเขาก็จะมีมาเรียนกันเป็นเหตุการณ์ว่าอ่ะยอยักษ์กับวันดีก็คือเข้ากันได้ดีในหลาย ๆ เรื่องเลย ทั้งแบบคุยกันถูกคอนู่นนี่นั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ยอยักษ์เริ่มรู้สึกว่าเออตัวเองอาจจะมีความสุขเวลาอยู่กับวันดีนะ พวกพี่ที่บ้านก็รู้สึกว่ายอยักษ์ชอบวันดีนะ แล้ววันดีก็ดูมีใจให้ยอยักษ์เหมือนกัน แล้วจนยอยักษ์รู้ตัวว่าอ่ะตัวเองชอบวันดี แต่ก็คือยอยักษ์เป็นคนพูดน้อยแล้วก็ไม่ค่อยพูดความรู้สึกของตัวเองอะครับ ก็เลยไม่ได้บอกไปวันดีก็เอ้าไม่รู้ว่าอะไรยังไง มันก็จะมี moment ที่เหมือนจะดราม่าก็คือยอยักษ์รู้ว่าตัวเองอะชอบวันดีแล้ว วันดีก็บอกว่าชอบคนแบบไอ้รุ่นพี่หมอคนนั้นที่ดูแบบสุภาพเรียบร้อย ยอยักษ์ก็เลยจะพยายามทำตัวสุภาพด้วยอยากจะถนอมวันดีขึ้นมาซะอย่างนั้น วันดีก็เอ้าแล้วทำไมถึงไม่ยอมมีอะไรกับวันดีถูกปฏิเสธวันดีก็เลยแบบไม่ชอบแล้วนะนู่นนี่นั่นไปเขาก็เกลียร์กันใจกันได้ครับไม่มีอะไร แล้วก็เสร็จแล้วมันเริ่มเนื่องจากว่ายอยักษ์เขาต่อยมวยใช่ไหมก็จะมีแบบอีเวนต์ไปต่อยมวยนั่นแต่ละอันก็จะสนุกมากนะครับมันก็จะมี moment moment เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งน่ารักมาก คือแบบดีมากแนะนำให้ไปหาอ่านกันครับวันดีวิทยานี่คือ cute แบบสุดมากอะไรมากจริง ๆ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปหาซื้ออ่านนะครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะ ก็ไปลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับ ไปตามมาซะ เรื่องนี้เราแนะนำนะครับ feel good สุดๆ น่ารักมาก แล้วก็สำหรับวันนี้ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากจะให้เรา spoil หรือรีวิวนิยายเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะพยายามหามารีวิว spoil ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ